ตลาดคลองสวนเป็นตลาดแห่งเดียวที่มีพื้นที่ครอบคลุมถึง2จังหวัดแต่ยังใช้ชื่อตลาดเดียวกันตลาดในส่วนที่เป็นตลาดโบราณอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างบางส่วน โดยทางเดินในปัจจุบันเป็นคอนกรีตและมีหลังคาสังกะสีต่อเป็นชายคาออกมาจากร้านและด้วยความที่ยังอนุรักษ์เรือนไม้เก่าไว้ได้อย่างดีทำให้ตลาดคลองสวนได้รับรางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่นจากสมาคมสถาปนิกสยามในปีพ.ศ. 2547 และหลังจากที่ข้ามสะพานสูงจากฝั่งสมุทรปราการมายังฝั่งฉะเชิงเทราแล้วจะพบกับร้านไอศครีมโบราณร้านขายของชำหรือที่เรียกกันว่าโชห่วยที่ขายสินค้าพื้นฐานต่างๆทั้งกะปิน้ำปลารวมถึงขนมโบราณที่หาทานได้ค่อนข้างยากและที่พลาดไม่ได้จะต้องแวะไปชิมร้านกาแฟโบราณ 71 ปีของแป๊ะหลี และด้วยบรรยากาศในร้านอันอบอุ่นบวกกับอัธยาศัยของแป๊ะหลีเจ้าของร้านที่ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลาเป็นสิ่งดึงดูดลูกค้าได้เป็นอย่างดีครับและจะบอกว่าใครมาตลาดคลองสวนหากยังไม่ได้กินกาแฟแป๊ะหลีถือว่ายังมาไม่ถึงตลาดคลองสวนครับ
ฝั่งที่ทางสมุทรปราการนั่นของคุณอะไรฮะ
คุณสุธีอัศวานิชค่ะ
คุณสุเตียสวัสดีครับฝั่งด้านแปดริ้วนี่ของใคร
ฝั่งนั้นแปดริ้วนี่นะคะคือ แล้วแต่ห้องใครห้องมันนะคะ
อ๋อ
คือเขาไม่ได้เป็นของแบบหมดเลย
หมดเลย
แสดงว่าด้านนู้นเนี่ยคือให้ใช้ฟรีใช่ไหมคะใช้ฟรีก็คือสามารถ
ใช้ฟรีอันนั้นคือเจ้าของเดียว
เจ้าของเดียว
ตรงเดียวแล้วให้อยู่ฟรีด้วย
ค่ะ
ใช่
ไม่ได้เก็บค่าเช่าแต่ต้องค้าขาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วห้ามดัดแปลงแต่ที่นี่แต่ละคนเป็นเจ้าของแต่ละเจ้าของที่ใช่ไหม
ค่ะ ก็ ค่ะแล้วแต่ไปหน่อยเดี๋ยว
อ๋อ แล้วโอ้ย ก็สนุกสนานแล้วบรรยากาศก็คล้ายกันกับฝั่งโน้นเหมือนกันนะ
สนุกคนเยอะ
ค่ะค่ะค่ะ
มันก็มีอะไรที่น่าสนใจ
โอ้โหหมากเก็บยังมีเลยค่ะพ่อเล่นตอนเด็กๆค่ะหมากเก็บไงเป็นพลาสติก
อันนี้มาเก็บเหรอ ไม่รู้จัก
รุ่นแพงรุ่นแพง
มาเก็บสายพ่อนะเอาหินมาเก็บ
อันนี้ของดองเขาก็ทำอร่อยนะ
ของเล่นก็เยอะมาก
เอา
คะเนี่ย
เลยของเล่นพลาสติก
เหรอของดองอร่อยแล้วจานเนี่ยเจ้าอะไรแม่อะไร
ดองเองหรือ
แม่
ชื่ออะไร
เปล่าคะ
เขียมแม่เขียม
ดองเอง
แม่เขียมก็บอกว่าให้ชิมได้ก็เลยไปชิมตรงนี้เลย
ชิมไหมเขาชิมเล็กๆนะอร่อย
เนื้อม่วงดอง
เยอะมาก
อันนี้บาดัน
พ่อที่ชอบทานของดองเนอะ
กระท้อน
แล้ว
อร่อย
ลองเลย
ให้พ่อชิมเลยลองได้
ได้ เป็นคนที่นี่เหรอ
คนที่นี่ค่ะคนของตัวเนี่ยทำ ค่ะ
แช่อิ่มพอดี
ไม่ใช่มะขามเขาอิ่มจริง
<laughs> ฝักใหญ่
อิ่มมาก
ฝักใหญ่จริงเลยนี่อยากจะให้ทางรู้จักแล้วอยากให้เด็กๆรู้จักนี่รู้ไหมอะไร
เคยกิน แตงเน
เก่งเนี่ยได้ยินเขาพูดตะกี้นี่ใช่ไหม
นี่เลยเขียนติดไว้เลย <laughs> ขนมไม้
อ๋อ นี่นะคือสมัยพ่อเด็กๆนี่นะทีนี้ก็มาเรียกขนมไม้เด็กรุ่นใหม่แต่พ่อนี่เขาจะมีแป้งรองเรียกตึงซังแปวเปี้ย ตังเม
ย้อนรำลึกอดีตกันอีกแล้ว
ลอก อ๋อนี่แล้ว
เนี่ยเขาจะดึง
แป้งอยู่ไหนอ่ะเอ้ยแล้วแป้งรอง
อันนี้แตงโมแตงเมถั่ว
โอ้นี่อร่อยมากดึงยาวเหยียดเลยนะ หากินยากของแถวนี้เหรอ ทำแถวนี้นะ
โอ้ยขนมใบไม้นี่เราเคยไปชิมมาแล้วนะ
อ๋อใบไม้เป็นขนมแถวนี้ย่านแถวนี้ก็ทำมาแต่ว่าไอ้ขนมแบบโบราณที่พ่อบอกเนี่ยมันพ่อไม่ค่อยเห็นเลย
ตอนนั้นน่ะ ค่ะ
อุ้ยของโบราณเยอะเลย มีไอ้เนี่ยเปี้ยด้วยใช่ไหม ที่เขาเป็นคานเงินทองอ่ะสมัยก่อนนี่ใช่ไหม
ตรงนั้นเงินรางสอบใช้แลกช้างม้าวัวควาย
เอ้ยมากล้องมาไหน อันเดียวแลกช้างม้าวัวควายได้หนึ่งตัวไหนหยิบมาเลย
ตัวนี้จะแลกช้างหนึ่งตัวเป็นเนื้อสำริดสมัยก่อน
นี่ยุคไหนพศไหนปีไหน
ตัวนี้สมัยสุโขทัย
อยุธยา
โหแค่นี้
เฮ้ยเข้าไปถึงสุโขทัยเลยเหรอ
แลกช้างได้เลยเหรอคะ
ครับ
นี่อันนี้แลกช้างได้หนึ่งอันเลย
ถ้าย่อยๆก็ใช้เบี้ยหอยเบี้ยหอย
เบี้ย
อ๋อ
เบี้ยดินเผา
เขาเรียกว่าเบี้ยเขาเรียกอันนี้
อันนี้ เรียกเงินรางสอบ
เงิน
เงินรางสอบแพงที่กรุงเทพไม่มีขายร้านนี้ขายนะลูกนะ
ใช่
โอ้นี่แหวน
แล้วของนี้ไปได้มาจากไหนคะ
ไปหาซื้อลูกปัดนะครับแล้วก็เจอของพวกนี้พร้อมกับลูกปัด
ก็ไป
เอาลูกปัดอะไรคะ
หาซื้อแถวไหน
แถวปราจีนแถว
อ๋อ
อ๋อ
ลพบุรีแถวนี้คือลูก
ก็ ช่วงนั้นอายุ12 13 ขายน้ำแข็งสายน้ำแข็งกดแล้วนึกยังไงไม่รู้ก็กลับใจ
12 13 เหรอ อืม
อายุ14ก็ ขายกาแฟไปซื้อเม็ดดิบมาคั่ว ก็ไม่เป็นนะครับ
อืม
ดิบบ้างสุกบ้างไม่บ้างนะ
อืม
ขายกาแฟมาตลอดนี่ก็71
อืม
ปีแล้วปี85ครับ
85
ครับ
ยังไม่มีอาการหลงไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ครับ ครับ
โอ้โหดูวิธีการซะก่อน
กาแฟ โบราณคนขายก็โบราณนะครับ แล้วผมขายมาก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะ
โอ้โห
แก้วละกาแฟดำนี่แก้วละ3 ตังค์
3 ตังค์ตอนนี้แก้วละเท่าไหร่คะกาแฟดำ
ตังแดงนะตังมีรู แล้วกาแฟดำเย็นก็แก้วโอเลี้ยงเนี่ยแก้วละ4
อ๋อ
ตังค์
4 ตังค์
กาแฟร้อนก็แก้วละ5 ตังค์ ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะ
อ๋อ อืม
และเปรียบเทียบก๋วยเตี๋ยวว่าชาม3 ตังค์กับ5 ตังค์
แหมมาเลยค่ะมารออยู่แล้วนะคะพ่อมัวแต่ไปดูของโบราณเราก็เลยไปทำกาแฟมาให้
ข้าวก็
ครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะอีกทีหนึ่งละกันเชิญเลยค่ะ
สวัสดี ครับครับ
ไม่ผมชื่อได้ยินชื่อมานานแล้ว
นี่แปะชงมาให้ด้วย
ว่าแต่ว่าเราเนี่ยเข้าใจผิด พอมาถึงตลาดที่นี่นะเราก็หยุดแค่ตลาด
ครับ ครับ
ฝั่งปากสมุทรปราการ
สมุทร
แล้วก็มีบอกร้านกาแฟโบราณเยอะเลย
ครับ
อืม
เราก็ไม่ได้ยังไม่ได้ถ่ายใครนะเพราะไม่แน่ใจ
ครับ ครับ
อืม
พอข้ามมานี่ เห็นโง่เฮงก็บอกเฮ้ยใช่ละ คือโง่เฮงมันบอกว่าเป็นร้านกาแฟโบราณจริงๆ
ครับครับ
โต๊ะนี่แพงรู้ไหมเนี่ยถ้าไม่ใช่คนเก่าๆนี่จะไม่มีโต๊ะอันนี้
ใช่ครับ
เรียกว่าโต๊ะเชโก
ครับ
พ่อคะแล้วตอนสัมภาษณ์ไม่เท่านั้นแอบดูรูปตอนหนุ่มๆหล่อมาก
ไอ้เรื่องหล่อไม่สนใจ
หล่อมากดู แล้วก็นี่ดูอายุตอนนี้85 ปีนะจำได้ทุกอย่าง
ครับ
โอ้โห
เล่าเรื่องให้ฟังแล้วก็ร้านกาแฟเนี่ยรู้มาว่าเปิดตั้งแต่ก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่2
ใช่ครับ
ขายตั้งแต่4 สตางค์ใช่ไหมคะ 4 สตางค์ 5 สตางค์ 3
ครับ 3 ตังค์ 4 ตังค์
ก็ถือว่าเป็นคน
สตางค์
ก๋วยเตี๋ยว4 ตังค์ 3 ตังค์ 5ตังค์
พ่อคิดว่าเป็นคนชงกาแฟอายุ
เยอะที่สุด
มากที่สุดในประเทศไทยแล้วไปเรียนวิทยาคั่วกาแฟมาจากไหน
แล้วก็มาเปลี่ยน
ก็แรกๆก็ไม่เป็นนะครับพวก ก็สุกมากดิบมากไม่มั่ง วัยรุ่นเนี่ย
คั่วมือเลยใช้ถ่าน
วัยรุ่นวัยรุ่น
ครับ
เลย
โกหลังวัง
แล้วตอนนั้นเอากาแฟมาจากไหน
ต้องไปซื้อเม็ดดิบ
เม็ดดิบจากกรุงเทพ
กรุงเทพครับ จาก เรือเมขาวนะ50 ปีก่อน
นั่งเรือที่คลองประเวศเนี่ยเข้าไปกรุงเทพเพื่อ
มี เรือ
ว่าไป
เมขาวรถเมขาวล่ะ
อืม
ในเลือดประตูน้ำปทุมวันน่ะ
ใช่ ไปซื้อที่ทรงวาด
ต้องไปค้างคืนนะครับ
ค้างคืนไปซื้อกาแฟ
ครับ
แล้วกาแฟที่เอามาเป็นกาแฟพันธุ์อะไร
อารามิก้าครับ
อาราบิก้า
เล่นอาราบิก้าตั้งแต่สมัยเมื่อ
เป็นไงล่ะ
ครับ
เกือบ100 ปีอ่ะ
มีครับ
ไม่ธรรมดา
คนโบราณคนไทยนะไม่รู้จักกินอาราบิก้ากินแต่ไอ้นั่นของทางใต้ไอ้ปากช่องเขาเรียกว่า
ครับ
โรบัสต้า
ครับมาทีหลังครับ
แล้วเฮียรู้ได้ยังไงว่าไอ้อาราบิก้ามันเป็นกาแฟดี
ของประเทศบราซิลนะครับ
เอาอาราบิก้าบราซิลด้วยเหรอ
ครับครับ
แล้วที่ผมจะกินต่อไปนี่มันอาราบิก้าหรือเปล่า
ใช่ครับ
จากบราซิลด้วยเหรอ
ใช่ครับ
อ้าวงั้นชิมก่อนชิมก่อน
เอาละ คุณนึกไม่ถึงนะลูกอาราบิก้า
ของดีมักมีซ่อนอยู่เนาะ เป็นไงคะ
เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างว่า
เป็นยังไง
ใครที่เคยกินไม่เคยกินกาแฟโบราณนี่รสโบราณแท้และของดี
อืม
แต่แพ้ของรุ่นใหม่พูดตรงเขามีเครื่องเอสเปรสโซ่
ครับ ใช่
ใช้ความร้อนอัดไอ้น้ำเข้าไป
ครับ ใช่ครับ
ความขมของกาแฟมันจะออกมาขึ้นมันจะเข้มขึ้น
ใช่
เข้มขึ้น
มาก
ครับ
ซื้อสักเครื่องสิ
ไม่เอาเราโบราณดีกว่า
อยากแบบโบราณ
แต่ต้องยอมรับว่าไอ้เครื่องนั้น
อนุรักษ์ไว้
เราโบราณ
มัน ไอ้เครื่องนั้นมันโอ้กาแฟออกมาขมดีจังเลยนะ
นี่ผมมันโบราณอยู่แล้ว นะก็ต้องโบราณเรื่อยไป
เราก็แบบโบราณกันต่อไปโบราณเรียกชื่อค่ะ
แต่ปัญหาว่าแก้วเท่าไหร่กาแฟเย็น
แก้วละ 12 บาท
ไม่แพงครับ ครับ
ราคาดีมาก
ขายต่อไปไม่ต้องซื้อเลยนะ
นะ
ครับ
ของฝรั่งเลยนะ
ครับ
ใช่อุดหนุนคนไทยดีที่สุดแล้วก็ได้ประวัติศาสตร์ดีๆกลับไปด้วยวันนี้ขอบคุณป่ามากเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
การเดินทางไปชิมกาแฟอร่อยๆของร้านแปะหลีนะครับ ร้านตั้งอยู่ในตลาดคลองสวนฝั่งจังหวัดฉะเชิงเทรา เริ่มต้นการเดินทางจากถนนพระราม 9ขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์แล้วขับตรงไปเรื่อยๆ ให้สังเกตทางซ้ายมือนะครับจะเห็นป้ายตลาดคลองสวน100 ปี หลังจากนั้นให้เลี้ยวซ้ายแยกมอเตอร์เวย์เพื่อเข้าถนนอ่อนนุช ขับตรงไปอีกประมาณ 15 กิโลเมตรครับจะพบสำนักงานเทศบาลตำบลคลองสวนอยู่ทางขวามือครับ จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายวิ่งตรงไปอีก 300 เมตร ก็จะถึงตลาดคลองสวนแล้วล่ะครับ